ให้ความเย็นในในงานนะครับ และขอบคุณเพื่อนๆพ่อทุกคนเลยนะครับ แล้วก็พี่ป้าน้าอาที่มาจากต่างจังหวัดด้วย
ภาพต้องอั้น
แล้วก็เจ๊หนิง เจ๊หนิงนะครับ ดูแลเรื่องอาหารนะครับบุฟเฟ่ต์แล้วก็เสี่ยมงคลเสี่ยมงคล
เราเย็นไหมเนี่ย
นะครับ
เขาปิด
เอารถแห่มาให้จากบางซ้ายเลย ขอบคุณมากครับ
เขาหยุดเปิดกลางวันนี่เปิด
ครับ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
ไม่ร้อน
ขอบคุณครับ อ่า มีใครอยากได้ยินเสียงคุณจันยาหน่อยไหมครับ นิดนึงนิดนึงนิดนึง
ครับ
ก็วันนี้รู้สึกดีใจนะครับ พูดไม่ออกเลย
จะอ้วกไอ้พูดไม่ได้จะอ้วก
เอ่อ อยาก
อย่าอ้าดิ นึกไม่ออก เออไม่ออกหรอกเพราะว่าคนมันไม่เคยอ่ะ มันนึกมันไม่ออก ไอ้คนโฆษกมันต้องอยู่ข้างหลัง
ก็ นี้ ตื้นตามตื้นตามใจนะ แล้วก็ ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงนะครับ ก็ขอขอบคุณ เพื่อนทุกๆคน ที่ น้องทุกๆคน น้องๆลูกน้อง และทุกคนที่มาที่นี่งานตรงนี้ ขอขอบคุณทุกคนด้วยใจใจจริงนะครับ ขอบคุณครับ
เย้